บุหรี่ไฟฟ้าถือว่าเป็นยาเสพติด หลายคนเรียกยาสูบนะคะ เพราะอยู่ในผลิตภัณฑ์ยาสูบ ไม่ว่าจะเป็นบุหรี่ไฟฟ้าหรือบุหรี่มวนของเดิม เพราะต้องยอมรับนะคะว่าเด็กและเยาวชนส่วนใหญ่ไม่ได้คำนึงถึงประเด็นสุขภาพค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่ายังไม่ถึงวัยของเขาก็ได้ ความสนใจของเด็กและเยาวชนต่อสิ่งรอบตัวคือของใหม่ทันสมัยและเข้ากลุ่มกับเพื่อนได้ มีข้อมูลพบว่าน้ำมันและสารในบุหรี่ไฟฟ้ามีมากกว่า เจ็ดพัน ชนิด เป็นพิษต่อร่างกาย สร้างปัญหาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กและเยาวชน และมีข้อมูลเชิงลึกด้วยนะคะว่าสุภาพสตรีเด็กผู้หญิงหรือผู้ใหญ่ที่โตขึ้นไปเนี่ยคือมีมดลูกและรังไข่ จะรับผลกระทบจากบุหรี่ไฟฟ้าได้เร็วมาก เพราะฉะนั้นเรื่องนี้สำคัญมากที่จะมีผลต่อสุขภาวะ คือภาวะที่เป็นสุขทั้งทางร่างกายคือสุขภาพของเขา สภาพจิตใจเมื่อติดบุหรี่ติดยาเสพติด ส่งผลต่อภาวะจิตใจที่ได้รับผลกระทบจากพิษภัยของสารที่มากกว่า เจ็ดพัน ชนิดในบุหรี่ไฟฟ้าเหล่านี้ด้วยค่ะ การสร้างสรรค์กิจกรรมที่ดีให้เขาได้ค้นพบศักยภาพของตนเอง ค้นพบตัวตนของตนเอง และค้นพบความสนใจ การค้นพบความสนใจมันจะนำไปสู่การเลือกเส้นทางที่ถูกต้อง เส้นทางที่ถูกต้องนำไปสู่ความมั่นคงทางเศรษฐกิจความมั่นคงทางสังคม นำมาซึ่งอาชีพซึ่งรายได้ การดูแลทุกส่วนของสังคมเป็นไปได้อย่างราบรื่น ถ้าทุกส่วนทุกกลุ่มได้รับการพัฒนาเต็มที่ตามวุฒิภาวะ แล้วก็ศักยภาพของแต่ละกลุ่มค่ะ พลังเยาวชนนี่ต้องบอกว่าเป็นพลังที่ไร้ขีดจำกัดนะ ความคิดสร้างสรรค์ก้าวไปได้ไกลมาก เนื่องจากกรอบวิธีคิดประสบการณ์เขาไม่ทำให้เขามองว่าเป็นอุปสรรค เนื่องจากประสบการณ์ที่น้อยอยู่ โลกเขายังไม่ซับซ้อนยังไม่วุ่นวาย ทำให้โอกาสที่เขาจะมีความคิดที่บรรเจิด ความคิดสร้างสรรค์ที่ก้าวไกลไปกว่าผู้ใหญ่ ซึ่งมีเรื่องซับซ้อนวุ่นวายเครียดเครียดเข้ามาอยู่ในหัวเยอะแยะเนี่ย โอกาสมันเปิดมากกว่า ประกอบกับโอกาสในการเข้าถึงเทคโนโลยีเขาต้องยอมรับว่ามากกว่าคนรุ่นอื่นๆ เพราะเขาเติบโตมาพร้อมเทคโนโลยีดิจิทัล เพราะฉะนั้นการเข้าถึงเป็นขั้นตอนที่ง่ายมาก เขาคุ้นเคยกับเทคโนโลยีมากกว่า แต่ไม่ได้แปลว่าเขาจะปลอดภัยกว่า เพราะฉะนั้นการที่เขามีข้อมูลเหล่านี้ทำให้เขาสามารถออกแบบ สามารถเห็นตัวอย่างและเห็นวิธีการคิดที่แตกต่างหลากหลายในแพลตฟอร์มต่างๆบนโลกออนไลน์ ที่เขาสามารถดึงมาเป็นต้นแบบ ดึงมาเป็นแนวทาง หรือสามารถนำไปดัดแปลง ประยุกต์ แล้วทำให้รูปแบบของนวัตกรรมที่เขาออกแบบบนแพลตฟอร์มทั้งหลายเหล่านี้มันทันสมัย มันแตกต่าง มันดึงดูดความสนใจ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มคนวัยเดียวกัน โครงการนี้ดีมากนะคะ เพราะมันเป็นการเปิดโอกาส ซึ่งคนที่ไม่ถนัดในการทำวิดีทัศน์ คือมีทั้งสื่อภาพและสื่อเสียงเนี่ย อาจจะขาดโอกาสที่จะเข้ามาร่วมเรียนรู้ที่จะสร้างศิลปะหรือนวัตกรรม ให้เกิดขึ้นในโลกออนไลน์ หรือในโลกใบนี้ได้ สิ่งเหล่านี้มันเปิดกว้าง มันทำให้คนที่มีความถนัดหลากหลาย สามารถเปิดโอกาสและดึงศักยภาพตัวเองขึ้นมาได้ คนรุ่นใหม่ไม่ได้ต้องการอะไรมากมาย ต้องการโอกาส ต้องการพื้นที่ และที่สำคัญแรงสนับสนุน เป็นโอกาสที่ดีมากนะคะ น้องๆ พร้อมที่จะพัฒนานวัตกรรมที่เป็นศิลปะ สิ่งที่จะทำให้โลกใบนี้เรียนรู้ผ่านวิธีคิดสร้างสรรค์ แล้วนำไปสู่ศิลปะบนโลกออนไลน์ หรือบนกราฟิกต่างๆ ที่เป็นชิ้นงานศิลปะ รวมทีมกันมาค่ะ จะเป็นโรงเรียนเดียวกันจะต่างโรงเรียนก็ได้ ต่างวัยก็ได้ แต่ว่าคุณสมบัติต้อง สิบห้าถึงยี่สิบห้า ปีนะคะ เพื่อร่วมกันทำให้สังคมนี้มีชิ้นงานที่ดีนะคะ แล้วเราก็ได้นำเสนอผลงานสู่สังคมด้วย เราจะได้พบกับมืออาชีพ มืออาชีพที่จะทำให้เราเติบโต และมืออาชีพที่ทำให้เราต่อยอด ในการที่จะพัฒนานวัตกรรมนี้ให้เป็นจริงให้ได้ หน่วยงานต่างๆ พร้อมจะสนับสนุนแน่นอน ในการที่ทำให้ความคิดของเราเป็นจริงได้ในที่สุดค่ะ